สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับกับโครงการทิพยสืบสานรักษาต่อยอด นวัตกรรมศาสตร์พระราชาครั้งที่ สามสิบสาม ครับ ครั้งนี้เราได้พาครูอาจารย์จากทั่วประเทศนะครับ มาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ โดยเริ่มต้นด้วยการไปกราบสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีสุริโยไทยนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ประวัติศาสตร์ในการที่ได้ทรงกระทำยุทธหัตถีเมื่อ สี่ร้อย ปีที่ผ่านมานะครับ และที่สำคัญนะครับ ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ พระองค์พร้อมด้วยสมเด็จพระพันปีหลวง ได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเกี่ยวข้าวนะครับ ในบริเวณแห่งนี้ และยังได้มีพระราชดำริในการ ทำแก้มลิง โครงการแก้มลิง ป้องกันน้ำท่วม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และน้ำท่วมที่กรุงเทพมหานครด้วย และได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดนะครับ เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งพวกเราทุกคนได้ฟังประวัตินะฮะด้วยความตื้นตันใจ และยังได้ร่วมกันถวายบุญใหญ่ โดยการปล่อยปลาหน้าเขียงนะครับ ปล่อยปลาบึก สองร้อยเก้าสิบเก้า โล หรือว่า หกสิบเก้า ตัวด้วยกันนะครับ จากนั้นคณะของเราครับก็ได้เดินทางต่อมาที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติเจ้าสามพระยานะครับ ซึ่งเพิ่งเปิดได้ไม่นานนี้เองนะฮะ ปรากฏว่าทุกคนประทับใจมากโดยเฉพาะได้รับความรู้เกี่ยวกับกรุสมบัติทองคำล้ำค่านะครับของวัดราชบูรณะนะครับ ซึ่งได้ถูกโจรกรรมนะครับเมื่อเดือนกันยายนปีพศสองพันห้าร้อย หรือเมื่อ หกสิบหก ปีที่ผ่านมานะครับ เราได้รับฟังเรื่องราวนะครับว่าโจรกรรมนั้นเกิดขึ้นอย่างไรเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็พิพิธภัณฑ์ได้จำลองเหตุการณ์ตรงนั้นเนี่ยมาอยู่ในพิพิธภัณฑ์ทั้งหมดเลยนะฮะ แต่สิ่งที่เรียกว่าเป็นผลงาน masterpiece นะครับ เป็นโบราณวัตถุชิ้นสำคัญนะครับของพิพิธภัณฑ์ก็คือพระแสงขรรค์ชัยศรีนะครับ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ ทรงใช้เวลาถึง สิบ ปีด้วยกันนะครับ พระราชทานพระดำรัสนะฮะในการที่จะให้กรมศิลปากรนะครับใช้ น้ำกัดสนิมเนี่ยนะครับในการที่จะสามารถถอด พระแสงดาบออกจากฝักได้ ซึ่งใช้เวลาถึง สิบ ปีนะฮะ ก็อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านให้ได้มาเยี่ยมชมที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติเจ้าสามพระยาครับ ครับหลังจากที่เราได้เยี่ยมชม พิพิธภัณฑ์แห่งชาติเจ้าสามพระยาด้วยความประทับใจแล้วนะครับ เราก็ได้ไปเยี่ยมชมสถานที่จริงนะครับ นั่นก็คืออุทยานประวัติศาสตร์วัดราชบูรณะนะครับ ซึ่งครั้งนี้มีความพิเศษครับ เพราะว่าเราได้ขออนุญาตจากอุทยานประวัติศาสตร์นะครับ ให้ได้เข้าไปเยี่ยมชมในช่วงเวลากลางคืน ได้รับฟังการบรรยายนะครับว่าวัดที่สำคัญแห่งนี้นะครับ สร้างขึ้นมาในสมัยตอนต้นของกรุงศรีอยุธยานะครับ โดยเจ้าสามพระยา เพื่อที่จะถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบรมราชบิดา นั่นก็คือเจ้านครอินทร์นะครับ แล้วก็พระเชษฐาทั้งสองพระองค์ ก็คือเจ้าอ้ายพญาเจ้ายี่พญานะฮะซึ่งได้สิ้นพระชนสิ้นพระชนนะฮะจากการที่ได้ชนช้างกันนะครับ ก็เป็นสถานที่ที่มีความสำคัญ และก็เป็นที่ที่ได้เก็บนะครับกรุสมบัติทองคำจำนวนมากมายมหาศาลเลยนะครับ คณะเราก็ได้มีโอกาสสวดมนต์นั่งสมาธิอธิษฐานจิตนะครับ แล้วก็อุทิศพระราชกุศลให้กับดวงวิญญาณของบรรพบุรุษทั้งหมดนะครับ จากนั้นครับกิจกรรมที่สำคัญมากๆก็แน่นอนครับ เป็นเรื่องของการเข้าเวิร์กช็อปนะครับโดยมีท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุริยเดลทรีปาตีนะครับผู้อำนวยการศูนย์คุณธรรม ได้บรรยายในเรื่องของคุณธรรมในยุคดิจิทัลนะครับ การบรรยายในเรื่องของการถอดรหัสพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ และที่สำคัญนะครับครั้งนี้นะครับอาจารย์อดุลดาราธรรม นายกสมาคมนักเรียนเก่า เอ เอฟ เอส ประเทศไทยนะฮะท่านก็ได้มาจัดนะฮะบอร์ดเกมในรูปแบบใหม่นะครับ ซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวไปติดตามฟังจากท่านอาจารย์อดุลดาราธรรมครับ
ครับในโครงการตามรอยพระราชาเนี่ยนะครับเราก็มี นวัตกรรมการเรียนรู้นะครับซึ่งกลุ่มนักเรียนเก่า เอ เอฟ เอส ประเทศไทยเนี่ยเราก็ได้ นำแนวคิดนะครับในการที่จะ มาออกแบบนะฮะมาสื่อสารนะครับในรูปแบบของบอร์ดเกมครับคราวนี้ถามว่าบอร์ดเกมเนี่ยที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะครับจุดเริ่มต้นเนี่ย มาจากหนังสือ <laughs> หนังสือสามเล่มนะฮะซึ่งซึ่งก็เป็นหนึ่งใน นักเรียนเก่า เอ เอฟ เอส นะครับดรดนัยจันทร์เจ้าฉายได้เรียบเรียงนะครับหนังสือสามเล่มนี้ไว้ ปรากฏว่าในหนังสือของสามเล่มนี้เนี่ยนะครับ รูปแบบของการเรียบเรียงเนี่ยจะออกมาเป็นลักษณะของไทม์ไลน์นะครับเราก็เลย มีการแปลงจากหนังสือเนี่ยฮะออกมาเป็น ตัวบอร์ดแบบนี้ฮะ นะฮะอ่าอันนี้เดี๋ยวในรายละเอียดเราเราอาจจะไปไปดูเพิ่มเติมได้คราวนี้จะจะจะสังเกตเห็นว่าเมื่อเราออกแบบมาเป็นตัว บอร์ดแล้วนะครับเป็นบอร์ดแล้วเนี่ย เราก็เอาเนื้อหานะครับเนื้อหาในเล่มเนี่ยออกมาเป็น เป็นการ์ด <laughs> นะฮะใส่ไว้ในการ์ดแทนที่จะเอามาเป็นเล่มนะฮะก็เอามาเป็นการ์ดจุดนี้นะครับเป็นจุดที่เนื้อหาเนี่ยจะ ไม่เยอะมากเกินไปนะฮะเป็นเรื่องราวที่สำคัญจากหนังสือ แต่ละเล่ม หนึ่งเล่ม เราเลือกมาแค่เจ็ดเรื่องเท่านั้นเองนะฮะเพื่ออะไรครับเพื่อให้นักเรียนเนี่ยสามารถเรียนรู้ นะฮะ หนังสือทั้งสามเล่มเนี่ยภายใน บอร์ดบอร์ดเดียวบอร์ดเดียวหนังสือสามเล่มเห็นไหมฮะเป็นเป็นความท้าทายแล้วก็เป็นความน่าตื่นตาตื่นใจของของการเรียนรู้นะครับแต่เนื้อหาในหนังสือเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าโครงการเนี่ยเป็นโครงการตามรอยพระราชาเราก็อยากให้นักเรียนเนี่ยสามารถที่จะเชื่อมโยง นะฮะสิ่งที่พระองค์ท่านทรงทำเนี่ยให้กับประชาชนพระสงฆ์นิกรของพระองค์ท่านเนี่ยตลอดระยะเวลาเจ็ดสิบปีของพระองค์ท่านเนี่ย นะครับว่าทำอะไรบ้าง นะฮะมีนวัตกรรม มี ผลงานนะครับมีการแก้ปัญหาอะไรบ้างสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยนักเรียนเนี่ยจะเป็นผู้เชื่อมโยง จากนั้นเนี่ยยังไม่พอนะครับ นักเรียนเนี่ยสามารถไป ค้นหาเพิ่มเติมใน โลกอินเทอร์เน็ตนะครับหา YouTube นะครับหา คิว อาร์ Code นะครับมาแปะอยู่ในไทม์ไลน์หรือว่าใน Learning Map นะครับหรือว่าบอร์ดเกมของเราเนี่ยนะครับเพิ่มมากขึ้นได้นะครับนี่นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราจะช่วยให้ครูเนี่ยเห็นแนวทางในการที่จะนำไปประยุกต์ใช้ในห้องเรียน คราวนี้ในโครงการนี้เนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าเป็นโครงการที่อยู่บนพื้นฐานของแนวคิดในเรื่องของนวัตกรรมศาสตร์พระราชานะครับเป็นการตามรอย ในหลวงรัชกาลที่เก้าในมิติของนวัตกรรมศาสตร์พระราชานะครับเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่สำคัญในกระบวนการเรียนรู้เนี่ยเราก็จะมีเครื่องมืออีกตัวหนึ่งครับเป็นเครื่องมือที่ จะพาคุณครูเนี่ยย้อนไปในอดีตว่าใน จุดณเวลาใดเวลาหนึ่งเนี่ยที่พระองค์ท่านเนี่ยทรง เห็นปัญหาต่างๆของพระสงฆ์นิกรเนี่ย พระองค์ท่านเนี่ย แก้ปัญหานั้นอย่างไรนะฮะพระองค์ท่านค้นพบนวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่เนี่ยอย่างไรนะครับ ดรสุเมธนะครับตันติเวชกุลเนี่ยได้กรุณาสรุป สิ่งที่พระองค์ท่านทรงทำไว้เนี่ยในกระดาษแผ่นเดียวฮะในกระดาษแผ่นเดียวนะฮะที่พระองค์ท่านทรงนะฮะพัฒนาจากนภาผ่านภูผาสู่มหานทีนะครับ ทุกอย่างเนี่ยที่พระองค์ท่านทรงทำเนี่ยในกระดาษแผ่นเดียวเนี่ยมีนวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่นะฮะที่น่าทึ่งนะฮะเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวเนี้ยเป็นแรงบันดาลใจให้ ทีมงานเนี่ยนะครับได้ออกแบบ ได้ออกแบบกระบวนการเรียนรู้นะฮะผ่านตัว learning process ตัวเนี้ยฮะ นะฮะศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนระดับสากลนะฮะอันนี้ก็จะเป็นตัว learning process ในกระดาษแผ่นเดียวเช่นกันแต่เราจะให้คุณครูเนี่ยได้สามารถ ตามกระบวนการคิดของพระองค์ท่านและที่สำคัญนะครับ นวัตกรรมที่พระองค์ท่านทรง ค้นพบเนี่ย ไปส่งผลเชื่อมโยงนะครับ กับการพัฒนาในระดับสากลได้อย่างไรนะครับก็คือเป้าหมายของ ยู เอ็น เอส ดี จี นั่นเองนะครับนี่คือ สิ่งหนึ่งที่เป็นกระบวนการเรียนรู้ที่เรานำมาใช้ในโครงการนะครับครับ คราวนี้คำถามสำคัญในบอร์ดเกมชุดที่สามนะฮะ บอร์ดเกมชุดที่สามนี้เนี่ย หลายคนอาจจะมีคำถามว่า เอ๊ะพอเราเข้าใจงานของพระองค์ท่านแล้วเนี่ยนะครับเราเห็นว่าพระองค์ท่านทรงทำอะไรแล้วเนี่ย และตัวเราเนี่ย จะดำเนินชีวิต ของเราอย่างไรจากนี้ไปนะครับ ก็ มีกระบวนการ เพิ่มเติมนะฮะกระบวนการนี้เนี่ย ผมก็ตั้งชื่อว่าการตามรอยพระราชานะครับ โดยการเล็งเห็น นะฮะ เรื่องของคุณค่าของเวลา <laughs> คุณค่าของเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ย ความหมายคือว่าเราจะ ดูแลนะครับตัวเราผ่านเวลาของเราที่เหลืออยู่ได้อย่างไรนะครับ พอเราเราก็เลยออกแบบ learning process ตัวนี้ขึ้นมานะครับ learning process ตัวนี้เนี่ย เริ่มนำมาใช้ครั้งแรกนะฮะในการตามรอยพระราชาครั้งที่สามสิบสามนะครับที่ พระนครศรีอยุธยา เราได้ไป นะครับ เยี่ยมชมนะฮะ พิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยา เวลานักเรียนหรือว่าคุณครูเนี่ย ไปใน แหล่งประวัติศาสตร์นะครับย้อนเวลาไปในอดีตนะครับแล้วก็ได้เรียนรู้ นะครับเรื่องราวต่างๆในประวัติศาสตร์เนี่ย สิ่งหนึ่งที่จะมาเชื่อมโยงกับนักเรียนของเราได้เนี่ยนะฮะแล้วก็อาจจะเป็นคำถามที่สำคัญเลยนะครับว่า แล้วนักเรียนเนี่ยนะครับจะใช้เวลาของนักเรียนที่เหลืออยู่หรือที่มีนะฮะ นะให้มีคุณค่าได้อย่างไรนะครับกระบวนการนี้เนี่ยจะช่วยให้นักเรียนเนี่ยเริ่มเข้าใจเลยว่าเขาจะใช้เวลาเนี่ยไปในเรื่องที่สำคัญหรือไม่สำคัญ เร่งด่วนหรือไม่เร่งด่วน และพอเราย้อนเวลานะครับกลับไปดูสิ่งที่พระองค์ท่านทรงทำนั้นเนี่ยพระองค์ท่านเนี่ยทรงให้เวลา ของพระองค์ท่านเนี่ยกับกิจกรรมที่สำคัญ แต่กลับไม่เร่งด่วนความหมายอะไรคืออะไรครับความหมายคือว่า สิ่งที่พระองค์ท่านทรงทำเนี่ยทรงวางแผนทรงเตรียมพร้อมนะครับคงแก้ไขปัญหาป้องกันปัญหานะครับไปพร้อมๆกันสิ่งเหล่านี้สะท้อนเห็นถึงว่าเวลาที่มีเนี่ย ต้องใช้อย่างมีคุณค่า และที่สำคัญเลยนะครับเวลาพระองค์ท่านทรงสอนในเรื่องของชีวิตพอเพียงเนี่ยนะครับ เมื่อถามคุณครูแล้วเนี่ยคุณครูทุกคนจะตอบตอบเหมือนกันเลยครับว่า ควรจะเป็นการให้เวลานะครับกับการดำเนินชีวิตเนี่ยอยู่บนเรื่องที่สำคัญ แต่ไม่เร่งด่วน นี่คือวิถีชีวิตพอเพียงครับ
ครับทั้งหมดนั้นก็คือเรื่องราวอันทรงคุณค่าของประวัติศาสตร์ชาติไทยนะฮะและด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าและสมเด็จพระพันปีหลวงครับทำให้พวกเรานะครับ ปวงชนชาวไทยและคนรุ่นหลังได้มีโอกาสที่จะได้เรียนรู้และศึกษาและที่สำคัญครับได้เกิดความภาคภูมิใจ ได้เกิดความศรัทธาในความเป็นชาติไทยที่มีความยิ่งใหญ่อย่างที่สุดนะครับ ก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับ ครูอาจารย์ ผู้ปกครองผู้บริหารทุกท่านนะครับ สามารถที่จะมาเข้าร่วมโครงการตามรอยพระราชากับเราได้นะครับ เราจัดเป็นประจำทุกเดือนนะครับสำหรับในครั้งต่อไปนั้นจะจัดที่ไหน ขอเชิญทุกท่านติดตามได้นะครับ ทาง Facebook Fanpage นะครับตามรอยพระราชา ภาษาอังกฤษคือ TheKingJourney นะครับหรือว่า Facebook Fanpage มูลนิธิธรรมดีนะครับ สะกดว่าทอทออำธรรมนะครับธรรมะแต่ไม่มีสระนะครับธรรมดี ก็เราพบกันใหม่นะครับในโครงการตามรอยพระราชาครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ